ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า ยู ยี่สิบสาม ของเรานั้นได้ที่สามก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ยังไม่สามารถขยับอะไรได้ในอาเซียนเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วนั้นก็ได้อันดับสามที่ชนะมาเลเซียไปครั้งนี้เจอกับฟิลิปปินส์ก็ถือว่าออกมาดีแต่ยังไม่สุดเท่าที่ดูนะครับดูกันแบบนี้ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยคนที่หลายคนพูดไว้ก็สามารถที่จะยิงกันได้อย่างเช่นพันธมิตรประพันธ์แล้วก็เสกสรรราตรีที่เปลี่ยนลงมาก็สามารถยิงได้แต่มันน่าจะยิงได้หลายลูกเหมือนกันเพราะว่าจบสกอร์กันไม่ดีเท่าไหร่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นเนี่ยก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนิดนึงก็คือว่าการตั้งใจเล่นของน้องๆนี้ถือว่าเต็มที่เลยช่วยกันหลังๆเนี่ยดูเรี่ยวแรงแข่งขันอะไรต่างๆน้อยลงแต่ทุกคนก็สามารถที่จะวิ่งแล้วก็ช่วยกันเพื่อจะไม่ให้เสียประตูถือว่าเป็นสิ่งที่น้องๆนั้นสู้กันด้วยใจจริงๆต้องชมกันนิดหนึ่งเราต้องมองเห็นสิ่งนี้กับน้องๆถึงแม้จะเป็นเกมชิงที่สามก็จริงเนี่ยแต่ทุกคนนั้นเรียกกันว่าสู้เต็มที่เหมือนกันนอกจากว่าสิ่งที่จะต้องปรับเนี่ยก็คืออย่างที่แอดมินเคยพูดไว้บอลเท้าสู่เท้าของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลยกลับไปฝึกมาใหม่กลับไปทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันอีกนิดนึงการเสียบอลที่ง่ายไปการจับลูกหรือเบสิกอะไรต่างๆนี้คงจะต้องปรับแล้วเล่นให้ละเอียดอีกสักนิดนึงเชื่อว่าน้องๆก็ออกมาดีแน่นอนถ้ามีโค้ชหรือฝึกหรือให้ทุกคนนั้นรู้จังหวะการเล่นรู้การเล่นต่างๆประสบการณ์ต่างๆพวกนี้ถือว่าน้องๆนั้นโอกาสต่อไปเขาอาจจะทำได้ดีก็ได้ท่านผู้ชมลองเห็นไหมครับว่าในอาเซียนเนี่ยฟิลิปปินส์เขาก็เล่นออกมาดีบอลเท้าสู่เท้าเขาดีการส่งรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆแต่มันก็มีความผิดพลาดรวมกระทั่งการจบสกอร์ต่างๆสิ่งที่พูดนี้หมายถึงว่าลองมองกันดีๆนะครับว่าเห็นไหมครับว่าอาเซียนเขามีการพัฒนาขึ้นไปเรียกว่าแต่ละประเทศนั้นบอลของเขาพัฒนาจริงๆของเราซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในอาเซียนเหมือนกันเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ต้องพูดกันแบบนี้เลยแต่ถือว่าน้องๆเนี่ยหลายคนเนี่ยมีฝีไม้ลายมือเพียงแต่ว่าประสบการณ์ต่างๆในไทยลีกรวมกระทั่งการเล่นที่ต้องมีแบบแผนและต้องมีจิตวิญญาณอย่างหนึ่งในการเล่นเนี่ยที่เรียกกันว่าเล่นบอลได้ทุกรูปแบบต่างๆพวกนี้เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะทำได้ดีถ้าได้ถูกฝึกปรับทัศนคติอะไรใหม่มันน่าจะออกมาดีเพราะฉะนั้น ยู ยี่สิบสาม ของเราชิงแชมป์อาเซียนได้ที่สามเหมือนเดิมแอดมินก็ไม่พูดอะไรมากมายเพราะว่าก็คงจบไปก็ต้องไปรอการเล่นในเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกรวมกระทั่งซีเกมปลายปีนี้จะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือรูปแบบการเล่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะมี Head Coach ซึ่งเป็นตัวจริงหรือเปล่า หรือจะใช้ Head Coach คนนี้เหมือนเดิม ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ กับนักเตะไทยทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ของเรา ที่จะพัฒนาก้าวขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ได้หรือไม่ จับจ้องกันให้ดีนะครับ ในอาเซียนนี้ถือว่าเป็นก้าวแรก เดี๋ยวดูเอเชียนคัพต่อไป ผลงานจะสามารถเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่คอยติดตามกันนะครับ